สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรานะครับ ช่องสีดอ คำวันนี้ก็จะพาสองหนุ่มไป ล่ามในป่านะครับผมไปหาอาหารในป่าวันนี้เข้าป่า จะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย เข้าป่าไปกินอาหารป่าไปอยู่ในป่าวันนี้ ว่าของหนุ่มจะรู้ว่ามีอาหารกินเยอะแยะเลยในป่าเนี่ย วันนี้จะเข้าป่าเป็นวันแรกก็จะเป็นยังไงเนี่ย เราชมเราติดตามนะครับผม ปล่อยให้น้องกินหญ้าก่อนนี่ หญ้าเขียวๆสวยๆเลยครับนี่ เออ ถ่ายถ่ายบัตรไว้ได้เงี้ยลังนี่
นะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ปล่อยให้น้องนะครับทาน หญ้าไปก่อนนะครับผม เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปฝั่งข้างมูลนะครับวันนี้นะครับแม่ๆครับจะพาน้องๆไปฝั่งข้างมูลนะครับผม วันนี้ก็นะครับพ่วงกันเหมือนเดิมนะครับผมพ่วงกับพี่คำเหมือนเดิมนะครับผม ก็ต้องฝึกนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม บัวเงินนะครับ หญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับแม่ๆครับหญ้าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ครับส่วนคลองน้ำนะครับก็มีเยอะเลยนะครับผมเอาไว้ให้น้องนะครับได้เล่นกันนะครับนี่นะครับผม สี่ห้าคลองไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะให้น้องเล่นประจำเลยนะครับผมมาไป ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ ไป ถอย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  โซ่ติดโซ่ติด <laughs> โซ่ติดรั้วนะครับผม ติดเอมันติดจะเกินด้วยนั่นน่ะเอติดตัวเอสน่ะ ได้แล้วบ่ ดึงโซ่ขึ้นหน่อยเออ ไป มาเลยมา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  เฮ้ย ไปกันเลยครับผม บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับแม่ๆครับวันนี้นะครับผม บรรยากาศดีนะครับไม่ค่อยครึ้มเท่าไหร่นะครับผม สองพี่น้องก็เดิน พ่วงคอกันไปนะครับไม่รู้ใครดึงใครนะครับผม <laughs> ฮะ ตีสมอนะสมอตันไรเตอร์ นี่นะครับที่เห็นอยู่ด้านขวามือนะครับผมก็จะเป็นโครงการนะครับปลูกหญ้าให้ช้างตกงานนะครับผมระยะทางหนึ่งกิโลนะครับข้าง ข้างบ่อนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นโครงการนะครับ ปลูกหญ้าให้ช้างตกงานนะครับ ป้าโอ้ย ก็ระยะทางก็ประมาณสองกิโลนะครับ ที่จะพาน้องไปล่ามนะครับผมกิน ใบไผ่นะครับ กินใบไผ่กินเครือนะครับผม
มาแล้วสองหนุ่ม พี่คำก็รู้สึกว่าจะชินแล้วเนี่ยพี่คำเนี่ยเริ่มถนัดเริ่มชินแล้วเนี่ยลากน้องเนี่ย เริ่มไปด้วยกันได้ดีแล้วเริ่มชินแล้วเนี่ยเก่งมากๆเลย ไปเราก็จะไปกันต่อนะครับผม ไปค่อยเดินไปลูก อันนี้เข้าป่า ทำตูดช้างไปเลย ก็เป็นอาหารช้างนะเขาเรียกว่าเครือไส้ไก่นะครับนี่ช้างชอบกินนะครับนี่เครือไส้ไก่เนี่ย อยากเขียวๆกินก่อนกินก่อนอ้าวกินก่อน อยากสวยๆเขียวๆอ่อนๆเนี่ย จะปล่อยให้เขาใช้ชีวิตในป่านะครับวันนี้ นึกว่าจะเป็นยังไงกันบ้างโอ้น้ำสวยจังเลยเนี่ยน้ำเนี่ย น้ำใสมากๆเลยใสเหมือนตาแมว
ใครเป็นสีฟ้าได้เหรอ
ใสเหมือนตาแมว
โอ้
นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเครือไส้ไก่นะครับนี่นี่นี่เครือไส้ไก่นี่ เครือชนิดนี้เนี่ยช้างจะชอบกินมากนะครับนี่ ช้างจะชอบมากเลยเครือไส้ไก่นี่ แถวเขตบ้านผมมีเยอะ นี่จะปล่อยให้น้องไปใช้ชีวิตในป่า จะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
เดี๋ยวต้องพาน้องเข้าป่านะ
ครับผม
แถวบ้าน
ต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระบ้างครับผม อยู่แต่บ้านมากก็ไม่ดีครับผมก็จะทำให้เขาเกิดความเครียด ปล่อยให้เขาเข้าป่าหาเถาวัลย์หาหญ้ากินเอง กินไม้ไผ่ กินไม้กินรากไม้ให้เขารักษาตัวเองเขา ให้เขาใช้ชีวิตอย่างอิสระเขาว่างปล่อยให้เขา มีความสุขในป่าตามธรรมชาติของเขาครับผม อันนี้พ่อควานก็ จะพาน้องๆไปไปกินที่ที่นั่นก็เป็นที่ของผมนะครับผม สวนผมแหละตรงนั้นนะเพราะว่าผมไม่ได้ปลูกยูคาไม่ได้ทำอะไรผมปล่อยไว้เป็นที่รกร้างไว้เลี้ยงช้างโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเป็นวัดที่คนอื่นก็กลัวหักต้นไม้หักอะไรเขาก็เสียเงินเสียทองเขาไปกินที่ตัวเองแหละผม ไม่ได้ปลูกอะไรไว้ ครับก็รอชมไปถึงนู่นแหละครับผมไปรอชมที่ไปถึงป่านั่นแหละครับผม ไปไปกันเลย โอ้คำใหญ่มากเลยเครือไส้ไก่นี่สวยๆกินให้เต็มที่ลูกกินให้อิ่มเลยวันนี้นี่ เต็มที่เลยหญ้าเยอะแยะ ในป่า
เอาเอาเอาเลย
ช้างชอบมากนะครับในเครือไส้ไก่นี่ ให้แต่ก่อนพ่อควานเลี้ยงช้างแต่ตอนเป็นเด็กก็อย่างนี้แหละครับผมเข้าป่า พามากินเครือไส้ไก่กินหญ้าป่า ช้างจะมีความสุขมากถ้ามาอย่างนี้ช้างจะไม่เครียด อยู่กับบ้านมากก็ไม่ดี
ไปเราไปข้างหน้าไป
ปล่อยเขาเป็นอิสระบ้างเข้าป่า สู่ต้นไม้ต้นท่า
มีกอไผ่ด้วยนะครับมีกอไผ่ ไผ่เล็ก กอไผ่นะลูกเนาะ เอ็ดมวย ลุกขึ้นมา ปวดรู รัว รัว ปวดสูงเจ็ด
เป็นกอไผ่นะครับก็เรียกว่าไผ่ป่าไผ่ทามนะครับนี่ บ้านผมก็เรียกว่าไผ่ทาม ไผ่น้ำไผ่ทาม มีเยอะครับแถวบ้านผมเยอะ อย่างว่านะครับเยอะก็มีแต่ที่ทางของเขาไปมัด ล่ามมาง่ายไม่ได้ครับผมกลัวหัก ไม้หักอะไรครับหักยูคาเขา ล่ามได้ก็คือที่ตัวเองครับถ้าจะเลี้ยง ก็ต้องมีเวลาทั้งวันห่อข้าวห่อปลามากิน ปล่อยเขากินเลี้ยงไปตามธรรมชาติครับผมถ้าเราจะมัดก็ต้องมัดที่ตัวเอง เป็นไผ่ไผ่ทาม
เอา
ต้องไปลาบดอกไม้เดินกินก็อิ่มแล้วเนี่ย หญ้าเยอะแยะเลยเนี่ย วันนี้พ่อควานมีเวลาก็จะพาน้องมาอย่างนี้แหละครับนี่ วันนี้พอดีพ่อควานมีออเดอร์ตะขอออเดอร์มีดเข้าก็เลยต้องพาน้องมาอยู่ในป่าก่อน จะไปทำตะขอทำมีดให้ เพื่อนๆควานช้างที่เขาได้ ให้พ่อควานทำให้นะครับผมวันนี้ก็ จะเอาน้องช้างมาไว้ในป่าก่อน เราก็จะไปทำมีดทำตะขอก่อนครับวันนี้ ไปพ่อควานมา
ไป
สายแล้ว
เดี๋ยวตัดภาพไปที่นู่นแหละโค้งนั่นแหละ
กลับไปที่ที่ราบเลยครับผม กินน้ำก่อนไหมเนี่ย
ไป ฮะ
กินน้ำก่อนเนี่ย
กินน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเลย
กินน้ำก่อน นี่ก็เป็นสระน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ธรรมชาติครับ ตะขนอ
เย่ไปค้ำนะ
เต็มหมดเลยตะขนอเลย
แกทุบได้
เออ สระน้ำ สระน้ำใหญ่สระน้ำหนองทำนบ
วัดระ
ตระเลยช่วยตระ
มันเบียดกัน
ทั้งหมดตระเนี่ย
เอาเอา
กินมาเลย
เบียดไปเอามันนึงเบียด เฮ้ย นี่มันเต้านี่เอามัน เอา
กี่โมงละมา
ไปเบียด เอา
ตักแล้ว
เอาไอ้ ตักเว้ย ตักดิตัก เอา โอ้ยมันจะหอม
ตาหนูผ้าสายส่งน้ำ
เอามือตัก
กินน้ำก่อน น้ำสาดตรงนี้ช้างจะกินได้เยอะนะครับผมเนี่ยเพราะว่า น้ำจะจืดน้ำไม่เค็มเหมือนน้ำกุดน้ำหนองนะครับนี่น้ำตัวนี้จะน้ำจืดช้างจะกินได้เยอะ น้ำใสดีด้วยเนี่ย
ง่ายฮะ
แต่ก่อนพ่อควานเลี้ยงช้างเนี่ยแถวนี้เนี่ย ไปเลี้ยงมาทั้งวันที่อื่นไม่กินหรอกน้ำเล่นเฉยๆจะมากินแต่ตรงนี้แหละตอนค่ำเลย กินได้เยอะตรงนี้น้ำตรงนี้มันไม่เค็มมันไม่เปรี้ยวครับผม ว่าเป็นน้ำ น้ำจืด เห็นไหมโอ้ไปค้ำกินใหญ่เลยอร่อยน้ำเนี่ยอร่อย น้องใหญ่ครับน้องนี่น้องใหญ่มากเลย
เออพอตักพอตัก นี่ไงพอไป
อิ่มแล้วบัวเงินอิ่มหรือยัง
ทำกินเยอะนะครับวันนี้นะครับ
เจอน้ำอร่อย โอ้ดูคำน้ำพี่คำนี่ <laughs> เต็มกระพุ้งแก้มเลยพี่คำเนี่ย
นักมวย ไปอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ ไป นะครับเรียกว่าน้องทำนบ น้องน้ำธรรมชาติ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เรียกว่าน้องบ่อยางนะครับนี่นี่ทางนี้นี่ เป็นสาขาของแม่น้ำมูลครับผม ไปไปต่อเลยครับผม
อ่านะครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่ราบน้องแล้วนะครับผม จะเป็นป่า ไผ่นะครับผมเป็นป่าไผ่นะครับ นี่นะครับบริเวณน้องนะครับอยู่นะครับผมมีแต่ป่าไผ่เลยนะครับแม่แม่ครับวันนี้ครับ ครับทานอร่อยเลยนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปนะครับดูพี่น้องบัวเงินนะครับผม ครับน้องบัวเงินก็จะอยู่ทางนู้นนะครับผม ไปดูน้องบัวเงินกันครับตัวนี้จะเป็นป่าไผ่เลยนะครับแม่แม่ครับ เป็นป่าไผ่เลยนะครับ ตอนเย็น ก็จะมาเอาน้องนะครับผม อิ่มหนำสำราญเลยนะครับ กอไผ่ อ๋อบัวเงินอยู่ตรงนี้นะครับผม บัวเงินก็จะอยู่ต้นนี้นะครับ โซ่หายด้วยนะครับแม่แม่ครับผม
หายโอ้ย
<laughs> โซ่หายนะมีมีคนมาขโมยนะครับผม
ใครมาขโมยโซ่ไปเนาะนี่เนาะ
โซ่ซื้อมาแพงด้วย ครับโซ่สามหุนนะครับแม่แม่ครับโซ่สามหุนแบบนี้เลยนะครับผม หายนะครับสามสิบเมตรนะครับของพ่อควานโฮนะครับผม ตายแล้วเราจะเอาโซ่ไหนผูกช้างนี่
เอ้ย เหลือแค่นี้แหละครับนี่
เสียดายโซ่นะครับ
เหลือแค่นี้เอง เสียใจมากเลยนี่
<laughs>
โอ้ยคนเราก็ทำได้เนาะ
รู้ว่าเขาเอาช้างมาผูกตรงนี้ก็ยังจะมาขโมยนะครับผม
ครับผม
บริเวณก็นะครับผมก็จะมีหญ้านะครับ หญ้าเครือนะครับหญ้าตีนตุ๊กแกนะครับแล้วก็กอไผ่นะครับผม นี่ก็น้องก็จะ ได้ทานอิ่มน้ำสำราญเลยนะครับ
มีโคลนให้เล่นด้วย
อยากเล่นโคลนก็ลงตรงนี้นะครับ โอ้หน่อไม้ รอยใครมาขุดไม่รู้นี่
โอ้ยเสียดายโซ่จังเลย
อ่าพี่คำของเรานะครับผม เอา เป็นยังไงได้อยู่ป่า อยู่ป่าอยู่ดง สมบูรณ์แล้วเรานี่ <laughs> อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะครับพี่คำของเรานะครับ เอาวันนี้พ่อคันก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไพศรีดอคำด้วยนะครับ สวัสดีครับ